ค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้า Sompit ช่อง sompit chanel เนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องป้ามาพ้อเห็ดหูหนู อุ๊ย ขอโทษ ตัวหนึ่ง ขอนหนึ่งหลายอยู่พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่พี่น้องจ๋าเบิ่ง สุดยอดบ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่คือเห็ดหูหนูเด้อค่ะ ป้าพี่น้องพุ่นน่ะ พ่อใหญ่เราเห็น ใบป้าสิพามาเบิ่งป้าดพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ เฮ้ยขี้มูกอะไรฝน หนาวก็หนาวบัดนี้มาเบิ่ง เห็ดหูหนูพี่น้อง เพียค่ะ ขอนนี่มาเบิ่งขอน เบิ่งนี่ พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ งามงามแหม่พี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ สีเดียวกันกับใบไม้เบิ่งนั่นสีนั่นคือใบไม้ อันนี้คือเห็ดหูหนูบัดนี้เบิ่ง ว้าว ซูเปอร์ ค่ะเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เนี่ยขอนเนี่ยขอนนี่ได้หมอหนึ่งเบิ่งขอนนั้นบัดนี้ เพีย <laughs> พูดน่ะพี่น้อง เต็มขอนเลยโอ้ยมาเด้อคนเด้อเห็ดหูหนูมันมักออกฝนตกแฉะๆเปียกๆหนาวๆเนาะค่ะ แต่ย้อนมันมีขายแต่ประเทศจีนแล้วแม่เนาะ พูดน่ะ ปาดเบิ่งเบิ่งมันตายแล้วก็มีซุมเฒ่าแล้วบัดนี้เบิ่งซุมหัวแต่ กำลังงามป่าโชคดีมาพ้อ เบิ่งค่ะ สุดยอด งามหลายเพียค่ะต้นไม้ต้นนี้ได้เบิ่ง พูดน่ะ อะไร เพียค่ะ พี่น้องงามบ่ สุดๆงามเลยเห็ดหูหนูดอก อุ้ย พี่น้องจ๋างามหลาย พ่อใหญ่เราเก็บ ค่ะเก็บช่วยแล้วเพิ่น โอ้ยบางพี่น้องมันเป็นน้ำแข็ง เห็นบ่คะเป็นน้ำแข็ง <laughs> Eisgefroren ไหม เห็นบ่คะ ว้าว งามหลายแม่ พุ่นน่ะ เห็ดหูหนู ค้อนเดียวได้หมอหนึ่งพี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะเนี่ยอยู่ใกล้ๆต้นไม้ที่เห็ดเกียกมานะคะ นะ พี่น้องจ้า ป้าสมพิษกะ ขอฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นหมู่ป้าสมพิษแน่เด้อจ้า ป้าสมพิษตัน สิได้มันหาเฮ็ดคลิปหนาวปานใดก็สิหา ถ่ายเห็ดแปลกๆมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง กะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องตลอดเลยเด้อค่ะเด้อ ที่เป็นหมู่กันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนว่าจบ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีหลีหลายๆจากใจจ้า ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าป้าก็สิหาถ่ายอีกว่าสิมีเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง